เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
12:10 น.เพื่อไทยออกแถลงการจี้สังคมเปิดใจรับฟังมุมมองความคิดเห็นทัศนะที่แตกต่างแนะนายกรัฐมนตรีทำตามที่ประกาศไว้ 12:28 น.หัวหน้าพรรคเพื่อชาติเตือนรัฐบาลภาพรวมเศรษฐกิจเวลานี้แค่ภาพลวงตาหวั่นไทยเป็นรัฐล้มละลายขออย่ามองคนจนเป็นภาระ 12:41 น.พายุส่งผลดีเติมน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำลำฉมวกโคราชชาวนาท้ายอ่างเร่งปักดำข้าวให้ทันฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ล่าสุด 12:56 น.ประธานสภาหอการค้าหวังประชุมศบคเศรษฐกิจ 19 สิงหาคมนี้เปิดรับฟังปัญหาเอกชนช่วยลดผลกระทบจากโควิด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup